สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ วัดเขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีกับมีดหมอหล่อรุ่นแรกรุ่นชนะมารโอ้โห รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 4,999 เล่มนะครับโอ้โหอันนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะ ใครสนใจเนี่ยรีบเลยนะให้ดูครับนี่ ความสวยนะนี่ครับเป็นโลหะทั้งหมดนะเป็นมีด โอ้โหเป็นมีดหล่อนะครับนี่ตอกเลขโค้ด run number นะครับตอกเลขโค้ด run number ต่างๆด้วยนะครับนี่ ใครสนใจเนี่ยรีบเลยนะนี่ด้านหลังก็จะมีคำว่าหลวงปู่บุญมาครับโชติธัมโมนี่อันนี้เป็นด้ามเดี๋ยวผมขอซูมสักหน่อยได้ไหม ขอซูมขึ้นอีกได้ไหมขอหน่อย นี่ได้แล้วนี่ โอ้โหนี่ครับเขียนว่ารุ่นชนะมารนะครับ หมายเลขก็2215นี่เขียนว่าเหรียญชนะมารนี่ชัดเจนนะอย่างนี้นะครับ สวยเลยนะ ใครสนใจเนี่ยรีบเลย เอาไปที่ราคา 400 บาท โอ้โห จัดไป